เอางี้แล้วกันที่พูดอย่างนั้นนะนะ
นั่ง
พูดตามวิสุทธิมรรคท่าน
ครับ อ๋อ
พระพุทธโฆษาจารย์ที่รจนาวิสุทธิมรรคเป็นพระอรหันต์องค์นั้นนะท่านเขียนไว้
ครับ
ว่าถ้าบุคคลผู้ใดเจริญพระกรรมฐานในที่นั่งใดได้พระโสดาบัน
ครับ
ไม่ต้องลุกจากที่ทำไม่ถึงอรหันต์เลย และวิธีปฏิบัติจริงๆเขาปฏิบัติกันตามนี้นะถ้าถึงพระโสดาบันแล้วเขาไม่มุ่งเข้าสกิทาคาอนาคาเขาตีตั๋วเข้าอรหันต์ไปเลย
ครับ อ๋อ
วิธีการตีตั๋วอรหันต์เป็นอย่างนี้พอถึงโสดาบันเสร็จให้จับอวิชชาตัวสุดท้าย พิจารณาตามความเป็นจริงว่ามนุษย์โลกทั้งโลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์
ครับ
เทวโลกกับพรหมโลกมันมีความสุขจริงแต่สุขไม่นาน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาเกิดใหม่มีทุกข์ใหม่ฉะนั้นเราไม่ต้องการในที่นี้เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานเท่านั้นแหละ
อ๋อ
แล้วอารมณ์มันก็จะทรงฌานนะทรงฌานมันก็ตัดกิเลสเอง
อ๋อ
เวลาปฏิบัติจริงก็ต้องแบบนั้นกันนะ
แม่ ครับครับ
ถ้าตามแบบเราต้องว่ากันพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์นี่ตามแบบ
อ๋อ
ถ้าเราไม่พูดแบบนี้ก็หาว่านอกแบบซะอีก
ครับอ๋อ
ถ้าเวลาปฏิบัติก็ต้องว่าอีกส่วนหนึ่งต่างหาก
อ๋ออ๋อภาคภาคภาคแบบกับภาคปฏิบัตินี่
ก็เหมือนกัน
อ้าว
เหมือนกันแต่ไม่เอาอย่างกัน
อ๋ออ๋อ
อ๋อ